นี้ได้ยินข่าวมาแว่วๆนะ
ครับ
แต่ว่าจะจริงหรือเปล่าไม่รู้มีมีมีคนมากระซิบบอกอยู่
ครับ
เยอะๆเลยนะตัวเนี้ยน่ะ
อืม
จับลอตเตอรี่ไปเลยสี่ห้าร้อยใบเขาบอก เขาถูกกันได้แบบหกเจ็ดล้านอย่างเมื่อกี้เนี่ย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับ เบิกทรัพย์นาคีนะครับ ครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของเสี่ยใหญ่นะครับ เอฟ ซี ครับ เสี่ยใหญ่นะครับงวดที่แล้วนะครับ หกหกสองเป็นเหตุนะครับหกหกสองเป็นเหตุ โดนไปเยอะนะครับ แต่ไม่เป็นไรเสี่ยบอกว่างวดนี้ขอแก้มือใหม่นะครับเนาะ ครับ คือโดนไปเยอะเลยนะครับสำหรับหกหกสอง นะครับสำหรับเสี่ยใหญ่นะฮะแต่เสี่ยบอกว่าไม่ยอมแพ้เนาะก็อยากจะมาแบ่งปัน เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับเพิ่งจะหลุดนะครับออกกล้องปุ๊บหลุดปั๊บเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บการพนันนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เอฟ ซี ครับโอเคครับเพื่อกันไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะต่อสายพูดคุยกับ เสี่ยใหญ่กันครับผม เสี่ย
ครับสวัสดีครับ
ผมเป็นยังไงงวดเมื่อกี้ หกหกสอง
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้างวดนี้ขอแก้ตัวได้ไหม
ได้ได้ได้เสี่ยได้ได้
เออเจ็บเลย
โดนไปเยอะไหมเสี่ย
โดนไปแสนบาท เจ็บเลยเจ็บเลยงวดเมื่อกี้นี่มั่นใจร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เข้าเลย
โอ้มันมันแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะเสี่ยเนาะ
ครับไม่เข้าไม่หลุด
อืม
โอ้ปวดหัวเลยได้เลขมาอย่างสวยงามเลย
โอ้ขนาดพระธุดงค์ในถ้ำนะครับ
ไม่เข้าเลย มาตุหลงมาตุหลงไอ้ไอ้พระธุดงค์ก็ แกว่า งวดที่สี่แล้วแกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แกบอกอยู่
โอ้เพราะว่าเข้าเข้ามาสามแล้วใช่ไหมเสี่ย
ว่ามาสามแล้วงวดที่สี่ บอกแล้วงวดที่สี่มันจะเป๊ะ
เนาะส่วนส่วนมากคนเนี่ยจะแม่นอยู่ประมาณสักสามงวดเนาะเสี่ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม พอพองวดที่สี่แล้วก็จะเป๋ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเกิดนอกจากจะแม่นจริงๆเนาะ
ใช่ใช่ งวดที่สี่เนี่ยเป็นแบบนั้นแหละงวดที่เราจะตั้งใจรวย
ครับ
เออ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรนะเสี่ย
อย่างงวดนี้ก็มาแล้วนะงวดนี้งวดนี้มาหางเดียว
อันนี้เป็นฝันหรือว่าเป็นเลขลับหรือว่ามาจากไหนครับ
ฝัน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 
อ๋อเสี่ยฝันเอง
ฝัน ฝันว่าเต่าเข้าบ้าน
ฝันว่าเต่าเข้าบ้าน
อืมฝันว่าเต่าเดินมาหา
ครับ
เลขที่บ้านน่ะห้าหนึ่ง
อืม ตัวเดียวเลยเหรอครับเสี่ย
ห้า ห้าห้าห้าหนึ่งทับสามหนึ่งนี่แหละ
ห้าหนึ่งสามหนึ่งเนี่ยเนาะเสี่ยเนาะ
ที่แบบ อืมใช่
อ
เดินืมาโอ้เต่าตัวมันเลอะเลย
ม ครับ เพิ่งหลุดเหรอครับเสี่ยเลขแนวทางเสี่ยเนี่ย
เพิ่งหลุดเพิ่งหลุดเพิ่งหลุดวันนี้แหละ
อืม ตื่นกล้องหรือเปล่าเสี่ย
มันอาจจะมีส่วนหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
เออวันนี้แก้ตัวใหม่โอ้ย เสียดายงวดที่แกให้มาสามงวดเรียงกันเข้าหมดเลยงวดที่สี่หลุดซ้ำ
อ๋อ แต่ว่างวดนี้ก็ยังยังตามอยู่ไหมครับเสี่ย
แล้วว่า งวดนี้ไป
เลขพระธุดงค์ยังตามอยู่ไหมครับ
นี่ ตามตาม
ยังตามเหมือน
ตามอยู่เผื่อเผื่อมันออกตามตามตามหลัง
โอ้ สถิติของท่านคือ สามงวดจะติดกันแล้วก็หลุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ งวดที่สี่หลุดเลย
อืม ครับ งวด
วันนี้ได้ยินข่าวมาแว่วๆนะ
ครับ
แต่ว่าจะจริงหรือเปล่าไม่รู้มีมีมีคนมากระซิบบอกอยู่
ครับ
เก้าสามสามเก้า
โอ้โหดังมากเลยเสี่ยตัวนี้
อืมเขาบอกให้ซื้อเยอะๆเลยนะตัวเนี้ยน่ะ
อืม
จับลอตเตอรี่ไปเลยเก้าสามสามเก้าอย่างละสี่ห้าร้อยใบเขาบอก
โอ้
ไม่ล่างก็บนน่ะเขาบอกอะ ไม่รู้มาจากไหนนะ
โอ้ตัวนี้ดังดังครับเก้าสามสามเก้านี่เป็นเลขที่ดังมาก
เออนั่นแหละเขาถูกมาเขาถูกกันได้แบบหกเจ็ดล้านอย่างวันเมื่อกี้เนี่ย
หกสองนี่แหละครับเสี่ย
ไม่ เออไอไอเลขที่สามเจ็ดน่ะมันมาสามเจ็ดไง
อ๋อ
ถูกกันแต่วันนี้เขาให้มาเก้าสาม สามเก้า
แม่ล่าง
เลขหางเดียว
แต่ว่าเสี่ยไม่ได้กับเขาเหรอครับ งวดสามเจ็ดนั่นน่ะ
ว่าสามเจ็ด เสียเสียไม่ได้เสียซื้อสามหนึ่ง
ไม่ได้ไปเอา <laughs> แม่ล่าง
หลุด หลุดหมดเลย
โอ้ถ้างั้นเสี่ย
แต่วันนี้ขอแก้ตัวหน่อยวันนี้ขอแก้ตัวหน่อย
ครับ เสี่ยตามแม่ล่างคนนี้ให้หน่อยนะครับเสี่ย
ได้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 
ที่ที่ว่าเขาให้สามเจ็ดใช่ไหมงวดงวดเมื่อกี้
เอองวดงวดเมื่อกี้นี่เขาให้สามเจ็ดงวดนี้เขาให้เก้าสาม
หางเดียวเลย
หางเดียวหางเดียวเขาบอกมีเท่าไหร่ซื้อเยอะๆซื้อเยอะๆเลยเขาบอก
โอ
ว่านี้เก้าสามสามเก้าเขาบอก
้ ครับ
แต่ของเสียมาห้าหนึ่งหางเดียวเหมือนกัน
ห้าหนึ่งสามหนึ่ง
อืมห้าหนึ่งสามหนึ่ง
อืม ก็คือว่าเป็นเลขความฝันเสี่ยเนาะ
ในความฝัน
ครับ แล้วก็อีกเลขหนึ่งเป็นเลขแม่ล่าง แม่ล่างนี่มาใหม่เหรอครับเสี่ยหรือว่าคนเก่า
มาใหม่มาใหม่มาใหม่เพิ่งเจอกันนี่งวดที่สองนะเก้าสามนะ
เก้าสาม
เอองวดงวดงวดแรกอ่ะเขาได้มาสามเจ็ด
ครับ
แต่เสียไม่ชอบสามเจ็ด
โอ้ชอบสามหนึ่ง
ใช่
<laughs>
แต่ทีนี้แกก็เลยมาบอกอีกมาแล้วนะเก้าสามสามเก้าแกบอกมาเนี่ย
เขาถูกกันหลายไหมครับเสี่ย
ลูกหลายนะได้ยินข่าวหกเจ็ดแสนนะคนหนึ่งอ่ะ
โอ
บางคนก็หก้หมื่นเจ็ดหมื่นบางคนก็ห้าแสนหกเจ็ดแสนนะก็ถูกกันนะสามเจ็ดงวดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
แต่ว่านี้เขาบอกให้ซื้อเก้าสามสามเก้านะ
โอ้มันอยู่ที่ดวงเรานะเสี่ยเนาะ
อยู่ที่ดวงนะ
ครับ แล้วเขาจะทำพิธีเอาเลขสามตัวอีกไหมครับเสี่ย
ทำวิธีหรือเปล่าเสี่ยยังไม่ได้ถามเขาเลย
โอ
เพราะว่าเสี่ยเสี่ยโดนโดนโดนไปเยอะงวดเมื่อกี้นี่
้ ครับ
อืม
<laughs> เอาเผื่อ
เจ็บ
เอฟ ซี อยากติดต่อเสี่ยขอเบอร์ให้ เอฟ ซี ติดต่อหน่อยครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ครับผม
เจ็ดสองห้า
ครับ
สองเก้าสองสี่
ครับผม
เออติดต่อมาเลยเผื่อมันจะดวงเข้ากันเนาะมันก็ไม่แน่นอนนะเสี่ยโปเนาะ
ใช่ครับ
เออมันก็ไม่แน่นอนหรอกของพวกนี้แหละ
เราก็
บางทีมัน
อยู
มีดว่งด้วยกัน
เราก็ไม่รู้เนาะมันจะออกหรือไม่ออกเนาะเสี่ยเนาะ
ใช่แต่ว่าสามเก้าเก้าสามเนี่ยมันไม่รู้มาจากไหนเนี่ยเขาบอกอะให้ซื้อเลยซื้อเยอะเลยเขาบอกวันกี้เขาได้มาสามเจ็ดเขาบอก
อืม
แล้วก็ซื้อง่ายด้วยนะแต่ว่ามันเป็นเลขหางเดียว
ครับ
เออแล้วก็ไอ้ที่ว่าแม่ล่างอ่ะที่ว่าไอ้ที่เนี่ยให้มาห้าหนึ่ง
ครับ
ห้าหนึ่งมันก็ตรงกับเลขที่เสียฝันนั่นแหละ
โอ้
เออ
โอ้แสดงว่าเสี่ยนี่มีที่เอาเลขเยอะใช่ไหมครับเสี่ยรู้รู้จักหมดเลยใช่ไหมตรงไหนที่แม่นๆเนี่ยเสี่ยจะไปหมดใช่ไหม
ไม่รู้จักหมดนะ เออรู้จักรู้จักแต่คนแม่นๆนั่นแหละแต่ไม่รู้จักเยอะแต่รู้จักที่มาที่ไปของเลขอยู่บางทีมันก็หลุดบางทีมันก็เข้านะโอปอ
โอ้ ครับผม
อืมเราก็อยากอยากให้มันเข้าแหละอยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภได้ปลดหนี้ปลดสินไปด้วยกัน
ครับ
จะได้เบาบางลงหน่อย
ครับผม ก็เป็นแนวทางเนาะเสี่ยเนาะ
เป็นแนวทางเอาลองดูเด้อ
ครับ ครับผม
ลองดูสักงวดขอแก้ตัวสักงวดเอาลองดูเก้าสามตัวเต็งนี่แหละ
อืม แต่ว่าก็มีคนถูกอยู่
ลองมาก็สามหนึ่งห้าหนึ่งเด้อ
ครับผมอ่าขอบคุณเสี่ยนะครับสำหรับแนวทางเนาะ
ครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับโอปอครับ
ครับ ก็นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับผมแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะเสี่ยก็โดนไปเยอะนะครับ โดนไปเยอะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็มันเป็นแนวทางเนาะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเราก็ไม่การันตีได้นะครับว่า มันอยู่ที่ดวงด้วยแหละครับผมอ้าวเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันครับ จะมีตัวไหนบ้างสำหรับแนวทางเสี่ยใหญ่นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเสี่ยใหญ่นะครับเนาะเป็นเลขของแม่ล่างส่งมาให้ แล้วก็เลขความฝันเสี่ยนะครับ ก็งวดที่แล้วก็หลุดนะครับผมก็เป็นแนวทางเนาะแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดแหละครับผมเราก็ไม่มีใครรู้จริงนะครับ ว่ามันจะเข้าตัวนี้นะครับอ้าวถ้าไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ